ใครทำอะไรแตกอะ
ไทเกอร์ไทเกอร์มา
ที่รักใครทำอะไรแตกอะ จัสตินไทเกอร์สร้างเรื่องอีกแล้วที่รักอยู่ไม่ได้ยินเหรอเสียงแก้วแตกอะ
อะไรที่รัก ผมนอนอยู่ที่รัก เอ้าทำไมเกี่ยวแตกอ่ะ
จัสตินกับไทเกอร์นี่หลายรอบแล้วนะวันนี้นะ ดูซิเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว
ทำเรื่องแต่ละวันเนี่ย
ไม่เข้าใจทำไมลูกทำแบบนี้แตกหมดเลย ทำไมทำเกลียวแตกอ่ะไทเกอร์ไม่ไหวอ่ะไม่ไหว
นอนทำไมไม่ดูลูกเลยเนี่ย
อู้ ปวดหัวเลย
ไปเข้ากรงรอลงอาญา1 ชั่วโมงค่อยออกมาเข้าใจไหมไม่ต้องมาเถียงแม่ เข้าไปเลย จะตินไม่ต้องเถียงนะ ไทเกอร์ก็ไม่ต้องเถียง อยู่ไป1 ชั่วโมงเดี๋ยวลดโทษให้ถ้าทำตัวดีเดี๋ยวเหลือครึ่งชั่วโมงลิซ่ามา
ที่รักห้องโยกห้องโยกทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหม
ไม่ได้แดกกูหรอก
ที่ไหมทำได้ไหมทำได้ไหม